โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อันนี้เป็นเกม อะไรนะ Last War เนาะเป็น <laughs> ที่ได้โหลดมาเล่นเพราะว่า ก็ไม่อยากจะโทษโฆษณาเนาะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ มันเด้งขึ้นมาบ่อยมากนะครับใน Facebook นะครับ และเป็นพี่บอยปกรณ์เนาะมาเลยเล่นเกมนะเกมอะไรเด้งมาครั้งหนึ่งไม่พอครั้งสองไม่พอครั้งสามมาครั้งสี่โหลดเลยครับ เล่นมาได้หนึ่งวันเต็มๆแล้วนะครับ เป็นเกมคล้ายๆสร้างเมืองแบบสไตล์ไหนนะ ถ้าเป็นเกมที่ผมเคยเล่นลักษณะนี้ก็เป็นแบบ <coughs> เป็นเกม Clash of Clans เนาะ ที่สร้างเมืองไปเรื่อยๆ แล้วก็ขยายเมืองนะครับ แต่อันนี้มันออก <coughs> ออกจะเป็นแนวแบบ มีฮีโร่ด้วยนะนะมีฮีโร่คล้ายๆพวกก็เกม LINE Rangers ที่เล่นอยู่เนาะก็มีฮีโร่เนี่ย ฮีโร่ก็มีทั้งแบบ อันนี้มันมี ยู อาร์ แล้วก็มี เอส เอส อาร์ นะ เข้าใจว่า ยู อาร์ ตอนนี้น่าจะเก่งที่สุดเนาะเป็นสีทองสีม่วง แล้วก็สีฟ้านะครับ มีติด มีมีติดเกียร์นะ มีติดอุปกรณ์ด้วยนะฮะ แล้วก็ มีต่อสู้นะครับ แต่ต่อสู้นี่ก็ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะต่อสู้ อ่าเป็นเป็นเลื่อนซ้ายขวานะครับ นี่ฮะเป็นเลื่อนซ้ายขวาก็ก็เล็งๆเอาเนาะว่าจะเราจะเลื่อนไปลู่ไหนเนาะ ลบนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ <coughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบ แนวแบบ จะบอกว่าไงล่ะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกม ก็พอเล่นได้นะมันเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้เวลาเล่น เยอะสักเท่าไหร่นะครับก็กดจิ้มจิ้มไปตามที่มันแนะนำเนาะ แล้วก็มีระบบ บบให้เปิดตัวฮีโร่นะครับอ่าเนี่ยเล่นผ่านแล้วนะครับก็เล่นผ่านแล้วเราก็มีโอกาสที่จะขยายอาณาเขตเนาะ อันนี้ตึ๊บตึ๊บ อ่ะอย่างที่บอกนั้นจะมีมันจะมีโหมดนี้นะครับโหมดให้เราไปสุ่มฮีโร่เนาะนี่ รับสมัครฮีโร่นะครับถ้าเราได้ตั๋วมานะครับ อ่าเราสามารถกดกดรับสมัครตรงนี้ได้ครับ แต่ไม่มั่นใจนะว่าเราจะได้อะไรนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ฮีโร่นะครับ อ่าเห็นไหมไม่ได้ฮีโร่สักตัวเลยฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าอาจจะมี มันจะมีอัปเกรด อันนี้นะครับมันก็จะมีอัปเกรดเมือง <coughs> เมืองไปเรื่อยๆนะฮะ อัปเกรดเมืองอัปเกรดฮีโร่นะครับแล้วก็ อัพเลเวลของตัวฮีโร่เนาะ ตัวฮีโร่นี้สามารถอัพเลเวลได้นะครับตอนนี้ผมเลเวลสามสิบห้านะครับแต่ว่าจะอัพเลเวลได้อีกทีหนึ่งต้อง สร้างศูนย์พัฒนาพันธมิตรก่อนอันนี้อัปเกรด เมื่อกี้มัน requirement เป็นเลเวลเจ็ดเนาะเดี๋ยวก็คงอัพไปเรื่อยๆแหละครับ ประมาณนี้นะอันนี้มียาด้วยเหรอ อ่ะสำเร็จทันที ยืนยัน อ่ะโอเคมีให้วิจัยใช่ไหมโอเค แต่อันนี้ก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไม่รู้ที่แน่ๆตอนนี้ก็มีแค่สู้แล้วก็ขยายเมืองอย่างเดียวแล้วก็สร้างเมืองครับนี่ฮะ กดที่สัญลักษณ์ที่เป็นไอคอน สีเหลืองๆนะครับแล้วก็ต่อสู้เลยนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ <laughs> เฮ้ย อันนี้ Attack ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลบแล้วกันเนาะ นี่ คือตอนแรกผมไม่รู้นะ ผมก็เลื่อนมั่ว เลื่อน เลื่อน เลื่อนมั่ว เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปนะฮะ มันคล้ายๆเกมอะไรนะ เกมบาวไลน์อะไรสักอย่างปะของเกมไลน์เนาะ นี่ฮะ ประมาณนี้ เรียบร้อย อันนี้ผ่านได้แล้ว เดี๋ยวน่าจะชนะอีกครั้งหนึ่งน่าจะได้อาณาเขตนะฮะ เดี๋ยวขอเล่นให้ชนะก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไง อ่า เนี่ย อันนี้จะเป็นตีหัวหน้ามันละ อ่า เดี๋ยวเราชนะตัวนี้ได้น่าจะได้อาณาเขตเพิ่มครับ ยิง แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าพอ พอเมืองเราใหญ่ขึ้นก็น่าจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินนะครับ เหมือนมันจะมีระบบ วี ไอ พี เหมือนกันนะ แต่อันนี้เราเล่นสาย ลองเล่นสายฟรีไปก่อนนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ พอรู้สึกว่าเราไปสุ่มตัวฮีโร่ เอ้ย critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้มั้ง ชนะไหม เมื่อกี้ก็รับ critical มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ ได้อยู่ครับ โอเค ชนะแหละ อันนี้ตีบอสนะครับ บรรลุเป้าหมายแล้ว เป็นเกมแนวตั้งนะครับ เป็นเกมแนวตั้งนะ ผมเรียกว่ามันเป็นแนวตั้งแล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้ อันนี้น่าจะได้อาณาเขตไหม โมนิก้า เห็นไหมครับเนี่ย เราจะได้พื้นที่มานะครับ กำแพงเราจะถูกขยายมา อ่า นี่เห็นไหม ก็จะได้สิ่งปลูกสร้างมาเพิ่มหนึ่งหลังนะครับ เป็น เป็นเครื่องบินนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ เอ้ย เมือง เมืองเริ่มสวยแล้วนะเนี่ย อัปเดตนะครับ อันนี้อัปเดต เห็นไหม อ่า อันนี้นี่ครับ มันจะมี ระบบ วี ไอ พี นะครับ โอ้ สุ่มตอนเนี้ย เติมตอนนี้มีโอกาสได้ฮีโร่ระดับ ยู อาร์ เลยนะเนี่ย แต่คิดว่ายังไม่เติมนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะชอบมากน้อยเท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ภาพรวมของการเล่นมาประมาณสัก สักหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงอะที่โหลดมาเล่นนะครับ ก็ถือว่ายังรู้สึกว่าพอเล่นได้บ้างอยู่นะครับ พอเล่นได้อยู่ ก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองโหลดมาเล่นนะครับ ก็ เอ่อ เข้าไปใน Facebook น่าจะเห็นเด้งมาเป็นประจำนะฮะ ของพี่บอยนะ โฆษณานั่นแหละครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ